ก็ยังไงต้องกราบสวัสดี FC ทุกคนด้วยนะ ยามเช้าสดชื่นเสมอก็ Good Morning หรือว่าสวัสดีตอนเช้า ตอนนี้ลุงกรณ์ก็กำลังจะเก็บสายไฟแล้วนะครับ เพราะว่าเมื่อคืนก็นอนหลับอิ่มเต็มอิ่ม
ฝนตก
เลย ฝนตกบรรยากาศดีเลยเชียว
ไหนเสียงไหนเสียงไหน
วันนี้ได้ข่าวว่าคนขยันใช่ปะ
ขยันตรงไหนเราไปแล้วเนี่ยจะโดนเขาเล่นแล้วเนี่ย
ใช่ก็เดี๋ยวตอนนี้ผมจะไปย้ายของให
อ๋อ้
ลุงเหลิมเองนะครับเดี๋ยว
เอา ผมจะไปย้าย ผมไปย้ายขี้ก่อน
ที่อะไร
อ่ะท่วมขี้ไงยก คนแรงคนแรงคนแรงเดี๋ยวไปอยู่ไปอยู่ รถลูกพี่เขา รถลูกพี่เท่เท่สาวมาให้ยืมใช้แป๊บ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 
โอ้ยตายแล้ว ไม่ไหว
ห้องให้ลุงเหลิมเสร็จเรียบร้อยแล้วดู คนดูนะ
เพื่อนที่ทำงาน
ข้างล่าง
ย้าย
พวก
ย้ายให้พี่ที่ทำงาน
ใช่พวกไอ้ยางโอมกับไอ้เท่นะครับมาช่วยกันย้ายเสร็จเรียบร้อยแล้ว สวัสดีทุกคนครับสวัสดี FFC ทุกคน สวัสดีตอนเช้าด้วยนะครับผมตอนนี้เช้าแล้วผมก็ถึงที่ทำงานอีกแล้วนะครับผม ชีวิตผมก็มีประมาณนี้นะ ไอ้ดำนี่โคโค่ตอนนี้โคโค่เข้ามาอยู่ที่นี่แล้วนะโคโค่ก็มาแล้ว แล้วก็ตึกเขาเข้ามาอยู่ที่นี่แล้วนะนี่ เข้ามาอยู่ที่อู่ใหม่แล้วนะโคโค่ได้บ้านได้มาอยู่ที่บ้านใหม่แล้วและบ้านหลังใหม่ที่อู่ใหม่เองก็นี่เจ้าดำเจ้าแดงที่อยู่นี่ประจำอยู่แล้วเฮ้ยอย่าตามนี่ มันชอบมาถูกผมอีกแล้วครับทุกคน นี่เดี๋ยวไปจะกินข้าวก่อน เนี่ยโคโค่สุดที่รักของเราก็ยังไงต้องกราบสวัสดี FC ทุกคนด้วยนะยามเช้าสดชื่นเสมอก็ Good Morning หรือว่าสวัสดีตอนเช้ากันด้วยนะครับ ตอนเช้าก็หาอะไรกินข้าวกันด้วยนะครับทุกคนนี่ผมก็ได้กินข้าว ผมได้ซื้อกับข้าวมาแล้วนะทุกคน นี่บรรยากาศ เพราะว่าเมื่อคืนฝนตกนะทุกคนไม่รู้ว่าแถว ที่ทุกคนอยู่ฝนตกกันบ้างหรือเปล่าก็ฝนตกก็ดูแลรักษาสุขภาพร่างกายกันด้วยนะครับ ว่าช่วงนี้โรคร้ายเยอะเราต้องป้องกันไว้ก่อนนะครับทุกคน ตอนนี้ลุงกรณ์ก็กำลังจะเก็บสายไฟแล้วนะครับ เพราะว่าเมื่อคืนก็นอนหลับอิ่มเต็มอิ่ม
ฝนตก
เลย ฝนตกบรรยากาศดีเลยใช่ปะ
ไม่เลย
ทำไมเหรอ
นอนฝนเปียก
ใช่หรือเปล่า
อ้าวฝนมันสาดเข้าหน้าต่างนะ ไม่เปิดก็หายใจไม่ออกก็ต้องเปิดเปิดก็
นี่ รถนอนของลุงกรณ์คือว่าเป็นรถที่สุดยอดสามารถนอนได้ ทำอะไรได้ทุกอย่างที่บนรถ
แต่เป็นต้องนอนแต่เป็นต้องไอ้นี่ แต่เป็นต้องนอนแต่เป็นต้องใช้เขา
นี่นะครับ
พี่อู๊ด
โอเค ฮะ
เป็นกำลังใจอยู่แล้ว
โอ้โหนี่เราก็ต้องเป็นกำลังใจกันอยู่แล้ว นิดนึง
ไม่มีพี่อู๊ดเป็นกำลังใจก็ ทำงานก็โอ้โหแย่
สุดยอด เดี๋ยวเราก็ผมจะไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็เตรียมตัวเข้างานนะครับผมจะเปลี่ยนเสื้อผ้า ผมจะไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็เตรียมตัวเข้างานกันแล้วนะครับบ๊ายบายเดี๋ยวกินข้าวกันก่อนนะครับ นี่รถของคุณสมิธ โชว์เสียงแตรหน่อยเลยโชว์เสียงแตรหน่อย เดี๋ยวผมจะให้คุณสมิธโชว์เสียงแตรนะว่ารถเขาติดของดีเป็นรถที่มีอะไรดีๆ เดี๋ยวให้คุณสมิธโชว์หน่อย
โชว์แบบไหนเสียงไหนเสียงไหน
เป็นไงครับทุกคนรถเขาเลยดิ สุดยอด ทำนี้หน่อยทำนี้ มองไม่เห็นเลยย้อนแสงโอเคประมาณนี้นะทุกคนเนี่ยรถของคุณสมิธเองก็เดี๋ยวไงเดี๋ยวผมไปกินข้าวแล้วนะครับ ก็คิดถึง FC ทุกคนก็รักและคิดถึง FC ทุกคนนะครับผม ย้อนแสงมากเลยดู โอเคบ๊ายบาย ไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับช่วยเป็นกำลังใจกันนะครับผมก็ อย่างนี้ <laughs> ผมก็มีทั้งดี มีทั้ง ดีแล้วก็ไร้สาระบ้างนะช่องผมก็มีทั้งดีแล้วก็ไร้สาระไปปะปนไปกันไปตามกันนะครับผม โอเคบ๊ายบาย
จะเอาอยู่ไหมเนี่ย ฮะ เนี่ยโครงแค่นี้เอาอยู่หลังครับ
ผมปิดประตูฝั่งข้างหลังแล้ว
ถ้าปิดอย่างนั้นได้
ใช่ วันนี้ได้ข่าวว่าคนขยันใช่ปะ
ขยันตรงไหนเราไปแล้วเนี่ยจะโดนเขาเล่นแล้วเนี่ย พี่อู๊ดไม่ช่วยเลยอ่ะ
ก็ตอนนี้เลิกงานแล้วนะครับแต่ผมก็
ครับ
วันนี้ผมไม่ได้ถ่ายตอนที่ให้ดูใช่ไหม
อ๋อแล้วไหนพี่อู๊ดบอกว่าจะไป
ไปไหน
หาไปช่วยไปแตน
ก็ป้าเต้ไปก่อนก็รอลุงโอมยังไม่มาไง
อ๋อรอลูกอมนะ
โอ้
ลูกอมอยู่นั่นนะลูกอม
ใช่ก็เดี๋ยวตอนนี้ผมจะไปย้ายของให้
อ๋อ
ลุงเหลิมเองนะครับเดี๋ยว
เอา ผมจะไปย้าย ผมไปย้ายขี้ก่อน
ที่อะไร
อ่ะท่วมขี้ไง <laughs> ยกขึ้นยกลงขึ้น
ใช่ ก็เดี๋ยวผมก็จะไปย้ายของกันแล้วก็ตอนนี้เลิกงานแล้วเลิกเป็นเลิกงานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็
จะมัดอยู่ไหมวะเนี่ย โอ้อะไรนักหนาวเนี่ย
วันนี้เหนื่อยงานเยอะมากแล้วก็ไม่ได้ถ่าย ให้ทุกคนได้ดูเลยตอนวันต้องกราบขอโทษ FC ทุกๆคนเลยครับ ผมว่าวันนี้งานเยอะแล้วยุ่งมาก ไม่มีเวลาจริงๆเลยวันนี้ ไม่มีเวลาจริงๆนะครับก็ต้องขอโทษ FC ทุกคนเลยนะครับ ก็วันนี้มาได้เข้ามาอยู่ที่นี่เต็มระบบเต็มสูบแล้วนะเต็มตัวแล้วเจ้าตึกอะไรก็เข้ามาอยู่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ โคโค่ก็โดน ล่ามโซ่ไว้อยู่นะครับ อยู่ด้านหลังบ้าน เดี๋ยวเราก็จะเปิดให้เขาออกเหมือนกันครับแต่เราจะ อันนี้ก่อนเดี๋ยวจะปิดประตูตรงนี้ออก
คนแรงคนแรงคนแรงอ้าเดี๋ยวพี่อยู่แบบอยู่ รถลูกพี่เขา รถลูกพี่เท่เท่อุตส่าห์เอามาให้ยืมใช้แป๊บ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 
นี่ก็เตรียมเสื้อผ้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะไปบ้าน ลุงเหลิมกันนะครับไปขนของเข้าของกัน
ไปย้ายของลุงเหลิมครับผมไปย้ายของลุงเหลิมครับ
นี่ ใช่ โอเคก็ประมาณนี้ครับผมลาไปก่อนครับผมบ๊ายบาย
โอ้ยตายอ่ะ ไม่ไหว ดู
อันนี้พวกผมกับเพื่อนผมได้ประกันย้ายห้องให้ลุงเหลิมเสร็จเรียบร้อยแล้วดู คนดูนะ
เพื่อนที่ทำงาน
ว่า
ย้าย
พวก
ให้พี่ที่ทำงาน
ใช่พวกไอ้ยังโอมกับไอ้เท่นะครับมาช่วยกันย้ายเสร็จเรียบร้อยแล้วแต่ตอนนี้พวกมันกำลังเอารถไปเก็บอยู่ นี่ เพราะเขาก็จะมาอยู่ใกล้กับพวกผมนี่ ก็คือลุงเหลิมนี่เองครับตอนนี้แกอยู่ที่ญี่ปุ่นครับเราได้ทำการย้ายของให้แกเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ของแกถึงทางแล้ว
ความรู้สึก
ความรู้สึกตอนนี้ว่ามันจะไปอีกโลกหนึ่งแล้วครับผม
คือว่าเหนื่อยมากครับทุกคน
มันจะไปอีกโลกหนึ่งแล้วครับผม
เพราะตอนนี้เพื่อนบอกว่ากำลังเอารถไปจอดอยู่คือว่าตอนนี้เหนื่อยมากยกจาก ชั้นหนึ่งชั้นสี่ชั้นนู้นก็ไปยกอีกชั้นไปยกที่ตึกเก่ามาคือ
ชั้นสี่
ชั้นสี่
แล้วก็มายกขึ้นชั้นสี่
ชั้นสี่
ยกลงจากชั้นสี่แล้วก็มายกขึ้นชั้นสี่
ใช่ตอนนี้พูดจาก็อาจจะเพลียหน่อยเพราะว่าเพลียแล้ว
แล้วตอนนี้รู้สึกว่ามันจะไปอีกโลกหนึ่งแล้วครับผม
ใช่ ไป นี่จะปิดเหรอ โอเค
นี่ครับผม
ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้
จบภารกิจครับผม
เสร็จภารกิจแล้ว เดี๋ยวจะอาบน้ำ เดี๋ยวผมก็จะไปอาบน้ำแล้วก็เตรียมตัวพักผ่อนหาอะไรกินก็นอน ก็ประมาณนี้ก็กราบสวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะครับ
อุ๊ยไม่ซื้ออะไรกินวะ เอา
ยังไม่รู้เลยยังไม่รู้ว่ายังองค์ไอเทศจะกินอะไรเนี่ย
เดี๋ยวป้าโอนตังเข้าไปให้เท่พันหนึ่งอ่ะ
ไม่รู้ ฮะ
เดี๋ยวป้าโอนตังเข้าไปให้เท่พันหนึ่งนะ
ใช่
ค่าน้ำมันมัน200แล้วอีก
ใช่เพราะว่าขับรถมาไอเทศมันออกค่าน้ำมันไป200ไม่มีน้ำมัน
เอากุญแจห้องป้า
ไอเทศมันต้องเอารถไปเก็บเนี่ย เพราะว่าพี่หมูเขาจะเอารถมั้ง
ใช่ เผื่อเราไม่เอายาริสไปนะ ไม่หมด
กด รออะไรอ่ะ
เดี๋ยวโอนให้
โอเคก็ประมาณนี้ก็สวัสดีทุกๆคนนะครับกับฝากกดไลค์กดติดตามด้วย เหนื่อยมากอาจจะพูดเพี้ยนๆหน่อยโอเคได้
เดี๋ยวโอนให้เท่นะ เออให้เท่มันหักค่าน้ำมันมา200 ก็เหลือ800 ซื้ออะไรกินกันแล้ว
แล้วขอ ใช่ โอเค บ๊ายบายลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ
เดี๋ยวรอให้เท่มาก่อนก็แล้วกัน